เมื่อมีแอปแชทเข้ามาความนิยมของ SMS ก็ลดลงไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้หายไปซะทีเดียว เพราะส่วนใหญ่ที่ใช้งาน SMS กันตอนนี้ มักจะเป็นแจ้งเตือนบริการต่างๆ รวมไปถึงโฆษณาด้วย แต่ว่าบางบริการเราดันต้องเสียเงินเพื่อรับ SMS ซะงั้น ไปสมัครตอนไหนก็ไม่ทันรู้ตัวเลย อย่าปล่อยให้ SMS ที่เราไม่ต้องการกินเงินเราไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการยกเลิก SMS เหล่านี้กัน สำหรับเพื่อนๆที่ใช้บริการเครือข่ายของทั้ง AIS True ดี แทค My by Cat และ Fin Mobile นะครับ เราสามารถโทรไปที่เบอร์ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดและเลือกรายการที่ต้องการได้เลย เดี๋ยวเราจะลองโทรให้ดูเป็นตัวอย่างจากหนึ่งค่ายนะครับ
บริการยกเลิก SMS ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ ยกเลิก SMS โฆษณาทั่วไป กดหนึ่ง ยกเลิก SMS ที่ถูกคิดเงิน เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ กดสอง ยกเลิก SMS สิทธิพิเศษจาก เอ ไอ เอส กดสาม ตรวจสอบ SMS ที่สมัครไว้ทั้งหมด กดสี่ ฟังซ้ำ กดเครื่องหมายดอกจันค่ะ ตรวจสอบเรียบร้อยค่ะ ท่านไม่มี SMS ที่เสียค่าบริการนะคะ
อย่างของค่ายนี้นะครับ เราสามารถที่จะยกเลิก SMS ทั้งหมดได้ ยกเลิกเฉพาะ SMS เก็บเงินต่างๆ ยกเลิก SMS ของทางเครือข่ายเอง หรือว่าตรวจสอบ SMS ที่สมัครเอาไว้ได้ครับ อันนี้เราลองกดยกเลิกไปทีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เลยไม่มีบริการ SMS ที่สมัครเอาไว้อยู่ครับ ทีนี้มาดูอีกค่ายหนึ่งครับ ก็คือ เอ็น ที Mobile ที่มีวิธีค่อนข้างจะแตกต่างจากค่ายอื่นๆนะครับ โดยทางค่ายนี้เนี่ยต้องทำการส่ง SMS ไปที่เบอร์ หนึ่งสามเจ็ด แทน โดยไปที่แอปข้อความครับ พิมพ์ส่งไปที่เบอร์ หนึ่งสามเจ็ด จากนั้นหากต้องการระงับ SMS ให้พิมพ์ชื่อเราเว้นวรรค B พิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ ต้องการยกเลิกการระงับ SMS ให้พิมพ์ชื่อเราเช่นเดิม แล้วก็เว้นวรรคตามด้วย W ครับ และถ้าต้องการตรวจสอบรายชื่อที่ถูกระงับนะครับ ก็พิมพ์ Q แล้วกดส่งไปได้เลยครับ นอกจากช่องทางดอกจันหนึ่งสามเจ็ด แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคุยกับ call center ก็สามารถที่จะติดต่อกับเบอร์ของแต่ละค่ายได้ตามนี้เลย วิธีการก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับ แต่ถ้ายังมี SMS มาดูดเงินหรือว่ากวนใจอีกเนี่ย ก็สามารถร้องเรียนกับทางกสทช.ได้โดยตรงผ่านเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ กด หนึ่ง เลยนะครับ